ใจปั่นป่วนเจ้านวลปลาง ผู้โทษทาง เป็นทุกข์ กรรมมาสัง ข้าสุข ต้องนั่งเป็นทุกข์สะเทือน นวลเอ่ย นวลจันทร์ต้องนั่งไว้วันผัว เฮแม่มีแต่ น้ำตา ภายในอุรา รอยเลือน เพราะพันเพชร คู่ผัว ถูกคนชั่ว ตำชา ไอ้พวกเชียงของมันเข็นฆ่า แม่ลังน้ำตาหน้าเปื้อน นึกถึง อดีตสุดคะนึง มันฝังตรึง ใจเตือน เอาอีกแล้วนะจ๊ะแม่ แม่รู้หรือเปล่าจ๊ะ ตั้งแต่เล็กจนโตนะพี่นวลจันทร์เกิดมา
อ่ะรางวัลหน้าเวทีด้วยครับขอบคุณนะครับ
เรือมาแต่ ไม่พูด
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับไม่ผิดกฎหมาย ใครจะลอกเลียนแบบก็เชิญนะครับ
ค่ะ
แล้วคนอ้วนเนี่ยไม่มีญาติไปแค่เนี้ย
แม่ยังมาไม่ถูก
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับ
นวลจันทร์ไม่เคยเห็นแม่ได้ยิ้มเต็มหน้าสักวันเลยนะจ๊ะ
จริงด้วยแม่
แม่มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
ใช่
ทำไมแม่ไม่บอกนวลจันทร์ล่ะจ๊ะ
นวลจันทร์ หากแม้ว่าแม่โอกาส แม่น่ะจะเล่าความจริงให้ลูกฟังทุกสิ่งทุกอย่าง แต่แม่ขอให้ลูกรู้เอาไว้ ว่าดาบเล่มนี้ เป็นดาบที่สำคัญที่สุดสำหรับเราทั้งสองคน และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่แม่น่ะจะต้องออกไปเก็บผักตักน้ำนะลูก
โอ้ย แม่พอเลยแม่จะไปทำไมเหรอจ๊ะแม่ก็ยิ่งไม่ค่อยสบายอยู่ยังไงแม่ก็แก่มากแล้วนะนวลจันทร์ได้ตั้งใจไว้แล้วว่าเดี๋ยววันนี้นวลจันทร์กับพี่นวลละอองจะไปเก็บผักตักน้ำแทนแม่เองนะ
ใช่จ้ะแม่
นวลจันทร์ ลูกอย่าไปเลยนะลูกนะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
หนทางภายนอกน่ะมีแต่อันตรายลูกจะเจอกับอะไรบ้างก็ไม่รู้และที่สำคัญน่ะลูกสาวของแม่ ก็โตเป็นสาวแล้วก็สวยซะด้วยอย่าไปเลยนะลูกให้แม่ไปดีกว่า
ก็เพราะว่านวลจันทร์โตแล้วนวลจันทร์ก็เลยอยากดูแลแม่นะจ๊ะให้นวลจันทร์ไปเถอะนะแม่นวลจันทร์จะรีบกลับมาเลยจ้า
ใช่แม่
นวลจันทร์
นะจ๊ะ
มีฉันไปด้วยแม่จะห่วงทำไมเวลาไอ้พวกผู้ชายมันเห็นฉันเนี่ยมันก็ตกใจหนีไปหมดแล้ว
ใช่อย่าตกใจเลยนะ
เราเนี่ยแหละ
เออ
ตัวดีเลยไม่มีใครห้ามใครเลย
โถแม่
นวลจันทร์
จ้ะแม่
หากแม้ว่าลูกจะไปแม่ก็จะไม่ห้ามแต่จำคำของแม่ให้ดีหากแม้ว่าลูกเจอพวกเชียงของที่ไหนลูกต้องหนีมันไปให้พ้นอย่าไปเข้าใกล้มันเด็ดขาด
จ้ะแม่
เข้าใจไหมลูก
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะนวลจันทร์จะรีบกลับมานะ
รีบไปรีบมา
แม่ดูแลตัวเองดีนะจ๊ะ
เดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวรอนะลูกนะ
ไปแล้วพี่รอไปแล้วเราจะรีบกลับมากัน
ไปไม่ต้องห่วงนะแม่